เอาใช้ลิ้น
เดี๋ยวผมจับหน้านะ
ใช้ลิ้นหรือใช้ลิ้นหรือใช้ฟันดุนกันเลย
อ่ะนิดนึง
มันไม่ได้กลิ่น
เกมวันนี้ง่ายๆฮะ
สวัสดีไหม ไม่สวัสดี
สวัสดีคนดู สัมผัสเสี่ยงดวงจะมีหนึ่งลูกที่มาเป็นลูกโจ๊กใครจับได้ลูกโจ๊กคนนั้นต้องเป็นคนเล่นจะมีของทั้งหมด6อย่าง
เอามาดูดิ ลูกโจ๊กนี่เป็นไงลูกโจ๊ก
ลูกโจ๊กก็จะเป็นลูกพ่อค้าที่ทำโจ๊กอะไรวะเนี่ย
โอเคอย่างเช่นรูปนี้
โจ๊กใส่ไข่หรือเปล่าใส่หมูหน่อยๆเขาเล่น
ไม่ใช่ละ
กันอยู่คือมือนี่มึง
ใส่ชามเล็กหรือชามใหญ่
เล่นเกมเดียว
เอามา
ชอบต้องต้มให้เละ
หนึ่งสองสาม
ตอง ไอ้ทีโดน
กูไม่น่าจับเลยตอนแรก
ไอที่โดน มานั่งมานั่งมานั่งกลางมานั่งกลาง
ไอ้นาทีโดนครับนาทีโดนเอา
เว้ย โทรศัพท์ใครวะเนี่ยเฮีย ไม่ค่อยเลย
นี่อันนี้กี่นิ้ว
ต้องซื่อสัตย์
กี่นิ้ว
5 นิ้ว
ไอสัตว์รู้ได้ไงวะ เอาดีไอ้คล้ายอีกรอบนึงกี่นิ้ว
อันนี้กี่นิ้ว3 นิ้ว
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่รู้จริง
ไม่รู้รู้
ไม่ใช่
อันนี้รู้จริง
ไม่เห็นอันนี้กี่นิ้ว
อ่ะเอามือมา ให้รู้เนี่ย
เอาดีที่โหชีวิตตื่นเต้นว่ะเฮียเฮ้ยอะไรเฮ้ยอะไรเนี่ย
เข้าไป
ล้วงดิ
ล้วงเฮ้ยไอ้เหี้ยล้วงกัน
อ่ะหรือว่าอันนี้คือแก้วหยิบมาอันเดียวเดี๋ยวพวกกูอ่านกันเอง
มันมีอันที่ดีๆไหม
มี
มี
อ๋อดีๆ
หยิบไปยัง
หยิบไปแล้ว
อ๋อหยิบไปแล้ว
เอามาเอามา
เอาอุ้ยพร้อมยัง
หนักไหมหนักไหม
พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
ทางซ้ายทางซ้าย
ซ้าย
ขวาขวามือ
ขวา
อ่ะ หันฝั่งซ้ายหันฝั่งซ้าย เลียได้เลียได้
มีขนด้วย อะไรเนี่ย
คืออะไร
มีขนด้วย
รู้ยังรู้ยังรู้ยังเป็นอะไร
คืออะไรวะ
อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง
ไปยัง
เออ
จักรแล้ปะเนี่ย ใช่ปะเนี่ย
เอายังเอายังเอายังถ่ายยัง
จักรแล้อ่ะ
จักรแล้
จักรแล้เปิดตา
มีขนด้วยไอ้สัตว์
เปิดตามา
ไอ้
ไปที่ได้ไปหนึ่งแต้ม
เดี๋ยว
กำไว้กำไว้กำไว้มาหนึ่ง
รู้แล้ว
สอง
กูรู้แล้วใครโดน
ไป เฮียทำไมมึงเห็นเหรอ
รู้หรอกของนี่ไง
จับฉลาก
อันหนึ่งนะ
โอเค ยัง
เอาเลย
อ่ะ
เฉย
อันนี้เลียได้ไหม
ได้หมดอ่ะ
อ่ะ
เงยหน้าขึ้นเออเงยหน้าขึ้นเอออย่างนั้น
กลิ่นเหมือนผมเลยวะ
ได้ไหม
เหมือนแชมพูอ่ะ
ลิ้นเลียได้ลิ้นเลียได้ รู้ยังรู้ยังรู้ยัง รู้ยัง
ตูดอะ
ตูด
ตูดเปิดหน้าถูกป่ะ
มาเลยมาเลย
อะไร
ไม่ใช่
อะไรคืออะไร
หู
โอ้โหเหี้ย ว่าอะไรได้กลิ่นผมกลิ่นเหมือนแชมพูอ่ะเหี้ย กูให้พวกมึงหยิบก่อน มาหนึ่งสองสาม
ไอ้เหี้ยโดนอีกแล้ว
มา เฮ้ย
ยังพร้อมยัง
อ่ะ
อ่ะ
อะไร
อ่ะดิ
อยู่เฉย
เลียได้เลียได้กินได้นี่กินได้
เมียวอ่ะไม่กล้า
เอาลิ้นเลียได้
คือที่อะไรขอดมได้ไหมอ่ะ
แล้วแต่แล้วแต่
ที่อะไร ทำเค็มๆอ่ะ กินเหมือนนี่เลยเหมือน
พอไม่ต้องให้มันดมแล้ว
ไอ หอยนางรมอ่ะใช่ป่ะ
เอามึงก็ต้องทายว่ามันคืออะไร
ปิงปองเหรอ ให้ครั้งให้ครั้ง
ให้ครั้งเดียวคือทายเลยเนี่ยจะเคาะแล้ว
มะกรูด
ผิด
มะนาว
จบ
มะพร้าว
เปิดตาดูเอาเอง
แตงกวา
โอ้ยเชี่ย
เอาไว้หนึ่ง สองสาม รอดนะ เหลือมึงสองคน เป้โชว์กล้องหน่อยลูกดำเป็นยังไง
ลูกดำจะเป็นอย่างนี้นะทุกคนเป็นอย่างนี้นะ
โชว์ลูกดำเป็นอย่างนี้ ถ่ายป่ะ
โอ้โห
เข้ามือเหรอ
สัตว์
เอาโหเบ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  พี่ถือกล้องให้
อย่างชอบเลยครับท่านผู้ชมผม
โอเคโอเค
ไอ้เหี้ยมันเหลืออะไรมั่งวะเนี่ย
เอาใช้ลิ้น
เดี๋ยวผมจับหน้านะ
ใช้ลิ้นหรือ ใช้ลิ้นหรือใช้ฟันดุนก็ได้
อ่ะนิดนึง
มันไม่ได้กลิ่น
ใช้ลิ้นเลยใช้ลิ้นหรือใช้ อะไรจมูกก็ได้เอา
ไอ้ใครรอบนึง
รอบ
อีกรอบยังไม่รู้เหรอ
ยัง เห็นมีกลิ่นอ่ะ เหี้ยอะไรวะ เอาอะไรอ่ะ ไหนอ่ะเฮ้ย
โอ้ย ไอ้เหี้ยครับเนี่ย เหี้ยอะไร
เอายัง
มันสักๆอ่ะ
ถ่ายเลย
เหี้ยวะ
กกหลังมือเปล่าหลังมือเปล่าหลังเท้าเปล่าอีกรอบเปล่า
ทายเลยว่าตีน
ตีนเหรอ
เออ
อ่ะเปิดตามา
เลียจริง
ไปเอามา
ไม่ใช่กู
เหลือรอบที่ห้า
ไข่ยัง อะไร
เฮียนาทีโดน
จริงเหรอ อ้าวของงาน
อะไร
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง
ยังไม่ทันดูเลย
แล้วเหรอ เฮียนาทีโดนเฮียนาทีโดน
จริงเหรอ
จับ
เดี๋ยวกูเปิดเอง
จับหนึ่งอัน
โอ้โห
อุ้ย
ชิว
เมื่อกี้ได้กลิ่นตุยๆอะเอ้า หันยังไง เอาฝั่งนี้ฝั่งนี้เอออ่ะ เอา ไม่ได้กินยังไง เอาจุ๊บเลีย ถ้าไม่รู้เลียเออไม่รู้เลีย ไม่รู้ก็เลียเอา
คืออะไรคืออะไร
มันเป็นส่วนของร่างกาย
ร่างกายเหรอ เอาอีกเปล่า
เอาไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้อีก
เมื่อกี้กูโดนขนอยู่มีขนด้วย
อีกทีป่ะอีกทีป่ะ
กลิ่นออกเปรี้ยวๆหน่อย
อีกทีเปล่า
ถ้ารักแร้ไปแล้วถ้ากลิ่นเปรี้ยวมันจะมีตูดตูดรู้ตูด
เหี้ย
ตูดเหรอ
แคมตูดแน่กูว่าตูดอ่ะต้องมีตูดอ่ะ
เอาเปิดตา
อะไรไม่รู้ บอกว่าโดนขนสัตว์
ไงสัตว์มันต้อง
มันคนไม่นี่
หนึ่งสองไป ว้าว
โดนบ้าง
ตายแล้วคิวกลางเลยมึงอ่ะ
อ่ะสุดท้ายแล้วเปิดเลย
เฮ้ยเบาเบาเบา
อ้า ว
เอานะ
จังหวะนะตรงไหน
ซ้ายซ้าย ดมได้เลียได้ ดมได้เลียได้
ปิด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 
เดี๋ยว
เอ้ยอย่าหันหนีสิ
เออใช้ลิ้นได้นะเลียได้นะ
มันมีลมเบาๆอ่ะ
เบาๆด้วย
อุ้ยรู้แล้วรู้แล้ว ปาก
ยังไม่ใช่
ยัง
เหม็นอับจังวะ ปาก
ยังไม่ใช่ไม่ใช่
อ่ะ
ให้อีกทีหนึ่ง
นี่มันเหม็นเน่าวะ ไม่เหม็นเน่าวะ
เอายัง เฉยเฉย
ลองหายใจแรงๆดู
โอ้ย
เอาพร้อมแล้วพร้อมแล้วบอก
พอ
อะไรคืออะไร
เอาเปิดตาเปิดตา อ่ะบอกมาเป็นอะไร
กินปากเลย
กินปากเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่อันนี้
หัวนม
ไม่ใช่อันนี้
มันเหม็นเน่าอ่ะ
มันเป็นกลิ่นพริก
เออใช่เลย
โอเคใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราถ้าอยากให้พวกเราทำคลิปอะไรก็ คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย
โอเคเจอกันคลิปหน้าบาย